แต่ไมล์ผมน้อยจริงๆหกร้อยโลเงี้ยเริ่มต้นอีกคันหนึ่งนะรีโวผมขายไปหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลก็เหมือนที่บอกครับผมรถมือสองสิ่งที่ผมตอบแทนให้พี่ได้ก็คือหนึ่งผมเอาตัวท็อปให้พี่มากกว่าเดิมหรือถ้าใครพี่กำลังดูตัวท็อปผมขายพี่ในราคาตัว low แต่พี่ต้องทำใจได้หนึ่งรถมันมีการใช้งานมาแล้วและเลขไมล์มันอาจจะมีการขยับมาแล้วเพราะมีการใช้งานเนาะแต่ไมล์ผมน้อยจริงๆหกร้อยโลเงี้ยเริ่มต้นอีกคันหนึ่งนะรีโวผมขายไปหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล ไมล์ร้อยเดียว ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยคันนั้นออกใหม่หกผมขายสามแสนอะรถวิ่งไปร้อยโลขายสามแสนอะแต่ผมก็เพื่อความสบายใจพี่ทุกคันผมก็พยายามการันตีให้ว่าเหมือนป้ายแดงไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไมล์และทุกคันเพื่อให้พี่สบายใจผมก็รับประกันเหมือนป้ายแดงสองร้อยสี่สิบห้าจุดเหมือนป้ายแดงแต่ไม่ใช่ว่าคือป้ายแดงนะอันนี้อันนี้ไม่ดราม่าเนาะเพราะผมบางทีผมให้มากกว่านะ อ่ะก็ล่าสุดอะ mg ลูกค้ามีปัญหาเกียร์มันหมดอะเปลี่ยนชุด สี่หมื่นนะแต่นี้เพิ่งออกกับผมไปมันอยู่ในการรับประกันอยู่เขามีประกันศูนย์เดิมอยู่แล้วนะมือหนึ่งไม่บอกว่าพวกนี้มันต้องจ่ายเองผมจ่ายให้ครับไม่มียึก ไม่มียึกครับ ผมเน้นใส่เลย นะฮะ แล้วก็ออกง่ายมากเพราะผมรถมือสองดาวน้อยผ่อนถูกบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวยิ่งถ้าใครเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันสิบบาทจบเลยมีสองสาขาเนาะขอนแก่นกรุงเทพถ้ากรุงเทพก็อยู่ตรงมีนบุรีตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าใครมีอะไรยังไงฝากกดติดตามมาด้วยไลฟ์สดทุกวันเที่ยงไม่เกินเที่ยงครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งไม่เกินสามทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ